เสียชัดสายเปย์จัดให้ ออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พันเก้า <laughs> เสียชัดโอนไว <laughs> มาสวัสดีครับ เสียชัดโอนไวครับผม
มา โอนไวโอนเร็วไม่รู้ครับถ้าโอนเร็วก็ได้เร็วโอนที่หลังก็นั่งรอครับผมนะ <laughs> นะไม่ไม่เกี่ยวกันนะโอนเร็วได้เร็วนะครับมีอะไรก็โอนมานะครับใจป๋า
ใจป๋า
นี่ฮะ
ไปแล้วสายดัน
สายดันดันทุกหลังครับ <laughs>
<laughs> อ่าแนะนำตัวลืม
นะสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับวันนี้เอาออนิวมาให้ดูครับ
มา
นานนานๆจะมานะ
มีแต่เชฟอายแล้วเจ้า
คือเปิดไปทางไหน <laughs> มีแต่เชฟ เจ้าขึ้นมาขายยี่ห้ออื่นป่ะมีป่ะ
ม
เออี เขามันเขาเรียกว่ากระแสกำลังมาเป็นกระแสนะคือค่างวดเนี่ยมันจะถูกกว่ายี่ห้ออื่น
เออ ใช่
แต่ว่าศูนย์มันไม่มีหลายคนกังวลว่ามันจะต้องซ่อมต้องอะไรไม่ก่อนก็แล้วแต่คนพึงพอใจนะบังคับก็ไม่ได้นะฮะคนชอบก็ชอบนะคนไม่ชอบให้ฟรียังไม่เอาเลยแต่ถ้าแบรนด์นี้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงครับ
นะครับ
มีทุกบ้าน
พังเสียดีไงกูจะกูก็จะซื้อเพราะว่ามันเป็นแบรนด์หลัก
แบรนด์หลักอะไรหาง่ายครับพี่น้อง
เออ อะไรหาง่ายครับ
มามื้อนี้พาไปเบิ่งอินสูครับ
นะ
เชฟพับเอาไว้ก่อน
ครับ
มามื้อนี้ภาพรถรุ่นหยังครับจ่าเข้มรถซิ่ง
เอโซ ดีแม็กซ์ สองจุดห้า เอส ปีสองพันสิบสี่ เกียร์ธรรมดาจ้า
<laughs> ย้อนไปสมัยเมื่อปีที่แล้ว มีแต่รุ่นนี้ทั้งนั้นเลย
สมัย โอ้โหไม่ไม่ไม่เคยพอขายครับเชฟไม่เคยเข้ามาอยู่ในหัวนะฮะหลังจากอันนี้หาไม่ได้เลยเลยไปหาเชฟมาขายแทน <laughs> อันนี้ ทรงนี้มันทรงฮิตนะ
มีคันเดียวเลยพี่น้อง มาหาแล้วหาย่อมยากแล้วรุ่นนี้
คันเดียว เมื่อเมื่อเต้นละมีคันเดียว ไอไอแอนหายากนี่หาง่ายนะเชฟเนี่ยหายากนี่หาง่าย อันหาง่ายนี่หายาก
หาไม่ได้ มา
เออ
ออกรถคันนี้ใส่เงินดาวน์อีกบาทครับจ่าเข้มรถซิ่ง
ศูนย์บาทจ้า
จัดศูนย์บาทคือจังทุกรุ่นครับพี่น้อง
ครับ
และที่สำคัญครับ
อ่า
เสียชัดจัดให้
จ้า
ออกรถนะ เอาไปผ่อนเถือกๆตั้งแต่มือนี้ฮอดเมษาสงกรานต์ผ่อนซ้ำนี่พอ
ห้าพันเก้าร้อยบาทครับ
สี่พันเก้าวันมาจ้ะ
ห้าพันเก้าสี่พันเก้า แม่นป่ะ ยังวะ
ราคาสี่แสนห้า
อ๋อสี่แสนห้าโอ้ยยังนี่ ขายจะเชียบหลาย
อ้าวตั้งแต่มื่อนี้ฮอดเมษาสงกรานต์
ครับ
เอาไปผ่อนซ้ำนี่พอ
สี่พันเก้าร้อยบาทครับ
หลังจากเมษาสงกรานต์ค่อยผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่
แปดพันกับอีกสี่ร้อยบาทครับ
ไปเบิ้งรถเลย
นะยืนหนายืนนานลืมราคา
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
วัด
<laughs>
ในวัดในวาครับก็คือต้องมาพึ่งใบบุญ
เออ
ให้หลวงพ่อช่วยแล้วนะฮะโควิดมันไม่ยอมไม่ยอมหายสักทีจ้ะ
<laughs>
นะอยู่กับเรามาสองปีแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่รุ่นนี้แบบว่าฮิตมากนะฮะ
โอ้ยบ่พอขาย
จะใช้แบบคนโกงคนแก่มันได้ทุกรุ่นเลยอะนะจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะล้อเดิมนี่มีเป็นโกดังใช่ไหม
อืม
เออ
อันนี้จัดให้สำหรับ เอฟ ซี มา
ครับ
อ่า ขอคอกด้วยครับพี่
ของจริง
อ่า แล้วก็แต่งซิ่งด้วย เออ
<laughs>
อันนี้ครบสมเสร็จเลย
ได้สองอย่าง
<laughs> ได้สองอย่าง
แต่ว่าใส่อย่าใส่ของเยอะนะเพราะว่าไม่ได้ทำช่วงล่าง เน้นแบบว่าขนขนผักพวกตะลงตลาดนะได้อยู่เออ
เออ แม็กซิ่งคอกสแตนเลส
อืม
ยางไล่ไฟ
มีไฟป่ะ
โอ้โห
มีไฟป่ะ ยางไรไฟ อาร์ อี สามศูนย์ ขอสิบแปดนะฮะ ที สามเจ็ด อาร์ พี่วัน ที สามเจ็ดนะครับเลือกลายได้เลย
ยังบโหลดป่ะจ๊ะพื้นก็สูงเนี่ย
มันจักมันโหลดป่ะเนี่ย
บโหลดบโหลด
อยู่กับรถหลายงงมันละจักโหลดป่ะโหลดป่ะเนี่ย
โอ้
เออ
โหพวงมาลัยนาดี้ด้วย
ไหน
วัดบูธ
โอ้วัดวุฒิวัดวุฒิ ไม่เท่าไรสองแสน
ไม่สองแสน
นั่นละ
เดี๋ยวหาสปีดประมาณ
เอาว่าเฮ้ยร้านนี้เกาะกอไม้บ่ ดูเอาดูเอาเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง
ไม่แท้
ไม่แปดแสนกันมาแปดแสนครับสามแสนก็สามแสนครับตามนั้นแหละครับนะฮะนี่อ่ะเห็นไหมตะเข็บประตูเดิมๆไม่อาร์คนะฮะโรงงานไม่มีนี่ห้ามซื้อขายนะครับเพราะรถชนมานี่น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะแค่เปิดได้นี่อ่า
ไอ้เบาะมันขาดด้วยเดี๋ยวเห็นไหม
โอ้ยบ่อยากเบาะขาดเลยก็เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับนะนะ
คอกสแตนเลสเสมอหลังเก๋งโอ้โห
อันนี้เน้นบรรทุกไอ้พวกผักนะ ผักแถวตลาดไทยนะแถวตลาด
น้ำทะเลไออาหารทะเล
เออ ครับแต่ว่าถ้าจะเอาจริงก็ต้องทำช่วงล่างใหม่เพราะว่าอันเดิมมันน่าไม่น่าไหวนะแม็ก
ถ้าแม็กนี่นะไม่น่าจะไหว
แม็กนี่นะใส่แค่นี้ก็ระเบิดแล้วเนี่ย <laughs> นะถ้ารถแม็กเนี่ยเขาเน้นเน้นเน้นสวยงามเขาจะไม่เน้นใช้งานนะครับนี่ ค้ำหลบป้ายนะฮะใส่เพื่อความสวยงาม
โอ้โห
ไม่ได้กันอะไรเลยครับผมนะ
บารมีพ่อแม่
ไหนโอ้โหทำไมมันบังจังเลย <laughs> สายแว้นนะสายแว้นอัปเกรด
เอาอัปเกรดด้วย
เอ อเนี่ยแต่ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้อัปเกรดแล้วนี่สายแว้นเนี่ยเป็น
อ๋อตั้งแต่อัปเกรดจากมอไซค์เวฟร้อยยี่สิบห้ามา
มาเป็น ออนิวเออไอ้หนุ่ม
อ๋อ
ออนิว ล่าสุดผ่อนไม่ไหวครับปล่อยยึดแล้วก็มาจัดต่อใช่ไหมเออทุกคนต้องมีความฝันใช่ไหมเออ
ล่าสุดผ่อนไม่ไหว
ก็ใช่ไงไม่รู้เรายังไง
เดินมาครับรถบ้านรับประกันบริการส่วนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟใหม่แต่ต่อเล็กคาซี่แต่ต่อเล็กตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มครับผม
เออ ครับผม ไม่มีจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
นี่ออนี่เรามันต้อง
กระจกมันหลุดเกียร์ข้างไหนเดี๋ยวหามาใส่ให้
โอ้โห แล้วนี่ เอาใจเลยนะเครื่องเดิมด้วย
คานเดิม
ครับ
เครื่องสองพันห้า
ครับ
โอ้ฝาฝูงบ่ถอดเลยนี่
ไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขยับน็อตเดิมทุกอย่างหมดเลยนะฮะเบรกธรรมดาเพราะว่าเป็นตัว
เครื่องเดิมพี่น้อง
S ตัวโลตัวเริ่มต้นคานหน้าเดิมครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะสติกเกอร์โรงงานแบบนี้อยู่ครบนะฮะก็ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับอะไรหาง่ายนะครับพังพังง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะใช้กันเอา <laughs> เออ
พังง่ายด้วยรุ่นเนี้ย
ต้อง ต้องถามคนใช้อ่ะคือแบบเนี้ยคือเขาคนเขาเวลาพังเขาไม่มีใครพูดถึงนะแต่พอเป็นแบรนด์รองพังปุ๊บเนี่ยแม่งโหไปเป็นหางวัดยาวเลยรุ่นนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีแต่พวกนี้พังไม่เงียบเรื่องเงียบใช่ไหมมันก็ต้อง
นัก นักวิจารณ์ยับเลยแต่ซื้อพวกนี้ซื้อไหม
เออ เออ ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
อะไรแต่พิจารณ์เออ
แต่แต่คนซื้อนี่คือไม่ถามเยอะจองเลย
มัน มันพังอะไรจะเขาจะเอาอ่ะคนจะเอาอ่ะถูกใจไม่มีคำว่าแพงเอ
เออคนจะซื้อยังไงไม่ถามเลยไอ้ขอเลขบัญชีโอนจองหน่อยครับ
อ ขอโอนเลยครับรู้เรื่อง นั่งรถที่บ้านเดี๋ยวไปส่งที่บ้านเลยเออ
เออ แต่แต่นักนักวิจารณ์นี่วิจารณ์ไม่ได้ในข้อมูลเมนต์มึงวิจารณ์ไปเลยเต็มที่
ไม่เคยซื้อหรอก
<laughs> คือเสือ
ของจาก็มีคอมเมนต์มีอยู่
เหรอ
เออเขาบอกว่าถ้ามันไม่เละมา
เออ
มันจะมาถึงจุดนี้ได้ไง
เออ
เออก็ไม่คิดเลยแล้วเขาจะผ่อนไม่ไหวบ้างเนี่ย
<laughs>
ไม่คิดเลยว่าเขาอยากมีรถใหม่ใช่ไหมอาจจะผ่อนไม่ไหวโควิดก็ปล่อยมาก็ไม่เรื่องปกตินะเป็นกระบวนการในเรื่องของรถตลาดใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออซื้อมาขายไปปกตินะถ้ารถไม่ดีมันคงไม่ดีทั้งทั้งประเทศนะครับนะ
<laughs> รถต้องแจ้งอย่างนี้กับสำหรับคอมเมนต์พวกนี้ครับพี่น้องนะบางคนก็รังเกียจรถมือสองต้องแจ้งกันว่ารถมือหนึ่งหรือว่ารถมือสอง
เออ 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 ครับ
นะมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
เออ
อ่ารถถ้ารถถ้ามันดีแต่รถมือหนึ่ง
เออ
มือสองเขาไม่มีขายแต่ถ้ามือสองมันดีกว่ามือหนึ่งมือหนึ่งเขาคงไม่ผลิต
แมนครับ มือแดงก็ขายไม่ได้ มันแล้วแต่คนชอบบ้าไปอ่ะโอเคไม่ต้องพูดถึงกันนะนะครับ
เห็นไหม
ให้ ทุกคนเป็นการตัดสินใจ
เออมันมี
นานาจิตตังไปเลย
ทุกอย่างมันย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งมือหนึ่งมือสอง
จ้าโอเคจะว่า ใครชอบก็มาหาเราเลยโอเคว่าไปนะฮะ
อ่า ถ้าดีแต่มือสองมือหนึ่งเขาไม่มีขายแต่ถ้าดีแต่มือหนึ่งรถมือสองเขาไม่มีในโลกเออใช่
<laughs> ก็ขายไม่ได้ ใช่มันสับกันครับโอเคตามนั้นแหละ
เอามา All New D-Max แล้วแต่คนที่มักดูกันนะจ๊ะเนาะ
แมนครับบังคับกันไม่ได้ครับ <laughs> เออ
มา All New ISUZU D-Max สองจุดห้า
จ้า
เอส นะเปิดราคาขายที่คือซัมนี่พอ
สี่แสนห้าหมื่นบาทครับผม
และที่สำคัญครับนะใส่เงินดาวออกรถซัมนี่พอ
ศูนย์บาท
จัดศูนย์บาทอีกแล้ว
เออ
ว่าเชฟจัดศูนย์บาทแล้วดีแม็กมาจัดศูนย์สิบ่ยากกันใช่บ่
จักแล้ว ใครเร็วใครได้
ลองดู
ใครเร็วใครได้
นะตั้งแต่มื้อนี้ฮอดเมษาสงกรานต์ครับ
จ้า
เอาไปผ่อนถึกซัมนี่พอ
สี่พันกับอีกเก้าร้อยบาทจ้า
ผ่อนสี่พันเก้าโปรตั้งโต
ครับผม ครับ
โปรวัยรุ่นสร้างตัว
จ้า
ขอยี่สิบปีขึ้นไปนะ
จ้า
สิบสี่ สิบห้า สิบหกเรียนหนังสือให้จบก่อนสู
บอ เศร้าเศร้า stop stop
จะโทษมาหาไอ้เสียมหลาย ให้พ่อให้แม่ ซื้อ มึงตั้งใจเรียนหนังสือก่อนเบิ้งกูไปก่อนให้มันครบยี่สิบก่อน
อ่ะ เออ
หลังจากเมษาสงกรานต์ยังให้ผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
แปดพันไก่สี่ร้อยบาท
แปดพันสี่ร้อย บาท
จ้า
มาแล้วก็สิทธิพิเศษครับสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์ครับ
จ้า
นะจองมื่อนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่องถ่ายของเหลว
ฟรี ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดบิวสมาร์ท
หนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
สามพันห้าร้อยบาทห้าเดือน
แถมในทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
ยานเมษาเลย หนึ่งพันบาท
ออกรถภายในเดือนนี้
จ้ะ
รุ่นจบแจ้ง
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
นี่เนี่ยที่สุดของรถมือสองโปรมันต้องแบบนี้โปรมันไม่แรงมันก็ขายไม่ได้
จ้ะ ไป แมนจ้ะ อ่ะอ่ะขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ด้วยครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ถูกใจนะฮะกดแชร์ไปนะฮะแล้วก็มีเพื่อนนะครับแนะนำนะฮะหรือว่าพาเพื่อนมาซื้อก็รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะครับผมแล้วก็ใครที่นะครับกดคอมเมนต์ให้กำลังใจด่าทอชื่นชมพวกเราบ่อยๆเดี๋ยวเราสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แบบนี้ไปให้ถึงบ้านหนึ่งตัวโอ้โห
ดีแม็กต้องมีทุกบ้านครับพี่น้อง
จ้ะ
ดาวศูนย์บาท
จ้ะ
นะเอาใจคนแต่งซิ่งแล้วก็เอาใจคนทำมาหากินพร้อมคอกพร้อมแต่งซิ่ง
แพ็คคู่แพ็คคู่ไปเลย
<laughs> ศูนย์บาทพอสี่สี่พันเก้าครับพี่น้องเก้า